สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง สมหวัง ปรารถนาวันนี้ จำ ต้อนรับเข้าสู่สมหวังปรารถนานะคะ ชื่อช่องรายการ ไม่ใช่ชื่อช่องรายการ ชื่อช่องว่าสมหวังปรารถนา เป็นช่องที่เกี่ยวกับงานศิลปะโดยตรง ขอทุกคนเข้า ต้อนรับเข้าสู่ งานศิลปะของช่องสมหวังปรารถนาค่ะ ได้เปิดตัวไปอย่างเป็นทางการช่อง สมหวัง ปรารถนา วันนี้เรามีงานแรกมาแนะนำให้ทุกคน ซึ่ง เรายังไม่ได้อาบน้ำเลย <laughs> ก็ให้มันเรียวๆอย่างนี้แหละ ทุกคนน่าจะชอบนะ ก็ให้มันสภาพแบบนี้แหละนะทุกคนโอเค วันนี้ก็ขอต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่องสมหวังปรารถนาอย่างเป็นทางการนะทุกคน EP ที่1นะคะ ก็ได้แนะนำไปใน EP ที่ผ่านมาแล้วว่า <coughs> เราจะมาประมาณไหน เราจะมาแนวไหน แล้วก็ เราจะทำเกี่ยวกับ งานศิลปะประมาณไหน เราอาจจะไม่ได้เก่งงานศิลปะเวอร์อะไรขนาดนั้นทุกคน ไม่ได้เก่งแบบว่าถึงขั้นแบบ โอ้รู้ทุกอย่างเกี่ยวกับงานศิลปะ ถามว่าเรียนอะเราเรียนมาใช่ไหม แต่ว่าบางอย่างเราก็ต้องมาศึกษาข้างนอกเองนะทุกคนนะ ไม่ได้แบบว่ารู้ทุกอย่างผสมสี เราผสมเป็นเรารู้วิธีการสร้างเงา เรารู้วิธีการ ไล่สีเฉดสีอะไรเงี้ยเราพอรู้อยู่ แต่ว่า ข้อมูลบางอย่างพวกประวัติศาสตร์อะไรเงี้ยบางทีเราคืนอาจารย์ไปแล้วอะอาจจะต้องมารื้อฟื้นกัน บางคลิปเราอาจจะมาต้องมาทำเกี่ยวกับประวัติศาสตร์สีเรื่อง งานศิลปะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยทุกคน ก็ดีนะแบบนี้นะทุกคนแต่ว่า ขอต้อนรับทุกคนนะขอต้อนรับทุกคน วันนี้ก็จะมานำเสนอ ใช้คำว่านำเสนอไหมนี่ ก็จะมาบอกเรื่องเนี่ยไม่ใช่มาบอกสิ ก็นำเสนอในรูปแบบของงานศิลปะที่ใช้สีไม้ แทนใช้สีไม้เป็นหลักนะอันนี้เราไม่ใช้นะ ใช้พวกสีไม้เป็นหลักนะเพราะว่าถนัดแล้วก็มีความสุขในการใช้สีไม้มากนะทุกคนนี่สีไม้นะ ก็เก็บสะสมไว้ค่อนข้างเยอะนะ EP ที่ผ่านมาเราก็แนะนำตัวไปแล้วว่าเราทำเกี่ยวกับอะไรเงี้ยเนาะ งานที่เราทำในวันนี้นะคะก็คืองานเกี่ยวกับน้องสมหวังปรารถนาตอนนี้ก็คือได้ประมาณสัก 5% แล้วกัน <laughs> ทำขนาด A4 นะ A4 ทำได้ 5% อยู่เลย ก็ยังไม่เสร็จแล้วก็เหลือทำด้านหลัง เพิ่มขึ้นนะยังไม่เสร็จถ้าจะเสร็จแล้วก็ เรามาดูกัน แล้วก็มาดูขั้นตอนในการทำ เรียกว่าขั้นตอนได้ไหม ก็เรียกว่าขั้นตอนได้แล้วเนาะ มาดูขั้นตอนในการทำ แล้วก็มาดูวิธีการทำ บางอย่างเราก็จะสอดแทรกให้ว่าเวลาระบายสีอะไรเงี้ย เราจะควรระบายยังไง หรือ วิธีการผสมสี เราควรจะเบลนสียังไงนะ ในเรื่องของการใช้สีไม้นะ แต่ว่าถ้าเป็นสีอย่างอื่นนะ เราจะอาจจะไม่ค่อยถนัดนะทุกคน เพราะว่า ไม่ได้จับนาน อย่างเช่นสีน้ำมันอย่างเงี้ย หรือว่าสีน้ำอย่างเงี้ย เราไม่ได้จับนานนะทุกคน ก็เลยรู้สึกว่า ยังไม่โชว์ให้เห็นดีกว่า เพราะว่าไม่ได้ถนัดกับมันอะ เราถนัดกับสีไม้อะ สีไม้เป็นสีที่ เบสิกที่สุดแล้ว น้องๆหนูๆก็ต้องใช้อยู่แล้วใช่ไหม แล้วก็แบบว่า ใช้ในชีวิตประจำวัน หมายถึงว่าใช้ในการระบายสีในการส่งงานคุณครูอาจารย์นู่นนี่นั่นอย่างเงี้ย มันก็สามารถเป็นภาพสเก็ตในการทำภาพสเก็ตได้อะไรเงี้ย สีไม้ก็แนะนำเป็น ไม่แนะนำหรอก ก็ใช้สีทั่วไป เช่นสีคอลลีนอะไรเงี้ย หรือว่าสีเรเนซองส์นะทุกคน ก็จะ ค่อนข้างที่จะเบสิกสุดแล้วนะ แล้วเรามาดูกันว่าน้องสมหวังปรารถนาจะเสร็จไหมใน EP ที่ 1 ไปเริ่มกันเลย ก็ เห็นไหมเสียงไงล่ะ ตอนนี้นะคะกำลังทำด้านหลังอยู่ ก็พยายามจะให้เสร็จภายในวันสองวันนี้นะทุกคน เพราะว่า เรารู้สึกว่าถ้าเราทำงานเร็ว ทุกคนก็จะได้ดูคลิปเร็วๆใช่ไหม <laughs> เราอยากคลอดช่องน้องสมหวังปรารถนามาก ก็พยายามจะทำพื้นหลังนะ ทุกคนเรามีทริคในการระบายสีไม้ให้มันเนียนแบบนี้นะคะ ก็คือใช้วิธีการแบบซ้ำย้ำหน่อย แล้วก็มีการวนเห็นไหม เราจะวนสี ให้ดูใกล้ๆเลย เราจะวนสีเพื่อเก็บอุดรอยที่มันเป็นสีขาวอะ โดยการใช้สีอ่อนก่อนในการรองพื้นนะ เสร็จแล้วก็ แบบระบาย แต่อันดับแรกก็คงก็ทุกคนก็คงจะระบายไปที่ทางเดียวกัน คือ ลืมบอกว่าเราอะสอนหนังสือนักเรียนด้วยนะ เราสอนหนังสือนักเรียนแล้วทีเนี้ยคือเด็กเวลาระบายสีอะเราหน่อยมากทุกคน คือหน่อยมากในการระบายสีอะทุก แล้วแบบว่า ระบายสีแบบเนี้ยอู้อย่างเงี้ย แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยคุณเธอ ไอ้พวกเจ้าเด็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยคือ ช่วยระบายสีให้มันดีๆหน่อยได้ไหมเพราะเราเป็นคนทำงานในเรื่องของงานพวกนี้อยู่แล้วอะถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันสีมันสามารถระบายแบบใจเย็นๆได้นะแล้วเราก็สามารถมีสมาธิ กับมันได้อะไรอย่างเงี้ย คือ อ๋อฉันก็เลยแบบนะ นี่นะ ก็พยายามจะเก็บพื้นหลังให้เต็มก่อนนะทุกคน เก็บพื้นหลังให้เต็ม พยายามจะเก็บพื้นหลังตรงนี้ให้เต็ม เดี๋ยวเวลาว่างๆจะหาไปเที่ยวหอศิลป์สักหน่อย น่าจะเร็วๆนี้ อยากไปเที่ยวมาก คืออยากไปเที่ยวหอศิลป์โดยการที่แบบเราไปดูแรงบันดาลใจ ในการทำงานนะ เพราะว่าหมดไฟไปเยอะ ก่อนหน้านี้ก็คือหมดไฟไปเยอะมาก ไม่ได้ทำงาน ด้านนี้เลย คือไม่ได้จับมานานแล้ว แล้วก็ เวลากลับมาจับอะเราจะจับอยู่ประมาณเกือบ 2-3 เดือนนะ แล้วก็จะทิ้งไปเสร็จปุ๊บ พองานมัน เราเป็นคนทำงานอะเนาะ พอมีงานเข้ามาเราก็แบบไม่ได้ทำต่อนะทุกคน นี่ จะให้ดู นี่เราก็จะเก็บพื้นหลัง แบบนี้นะ ก็จะเก็บพื้นหลังรายละเอียด เล็กๆน้อยๆ จริงๆก็ยังไม่เสร็จนะเหลืออีกนิดหนึ่ง ก็จะทำให้มันเป็นชั้น layer อะไรอย่างเงี้ย นี่เราวาดน้องหลัง ก็จะวาดชั้นให้มัน layer ขึ้นมานะทุกคน วาดชั้นให้มันเป็น layer ขึ้นมา แล้วก็ขาดไม่ได้คือเจ้าดอกไม้น้อยของฉัน เจ้าดอกไม้น้อย ไม่รู้ดอกอะไรแต่ว่า ดอกชบาแล้วกัน ไม่รู้ดอกอะไรแต่ชอบดอกไม้ คือเป็นคนไม่รู้เรื่องดอกไม้แต่ชอบวาดดอกไม้ เพราะมันน่ารักดี นี่ อ่ะ ก็จะเก็บตรงนี้ให้มันเสร็จ พยายามจะให้เสร็จแล้วกัน พยายามนะ พอสติแตกก็เริ่มระบายสีแบบ เละๆหน่อย เหนื่อยกับตัวเองเหลือเกิน จะพยายามใจเย็นแล้วกัน เพราะว่าเป็นคนทำงานใจร้อนหน่อย คือศิลปะมันสามารถฝึกกันได้นะทุกคน แบบว่า สามารถฝึกกันได้นะคะ เพราะว่า มันทำให้เรามีสมาธิในการทำงานได้ แต่ว่า รู้สึกอยู่อายุ30แล้วอะแต่รู้สึกว่าสมาธิสั้นเพราะว่าชอบจับโทรศัพท์ มือหนึ่งจะเล่นโทรศัพท์แล้วมือหนึ่งก็จะระบายสีก็รู้สึกว่า ตัวเองน่าจะเป็นสมาธิสั้นแล้วแหละไม่รู้เหมือนกันเดาเอาแต่พอมาทำงานแบบนี้ ก็ดีขึ้นพยายามจะมีสติมากขึ้นนะทุกคน นะเหลือตรงนี้เดี๋ยวเราจะเก็บให้เสร็จ ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาทุกคนอาจจะมองเห็นบ้างไม่เห็นบ้าง คือระบายทีหนึ่งก็คือระบาย เกือบ10 นาทีเพราะว่าเป็นคนชอบเก็บรายละเอียด ล่าสุดไปทำงานอะไรมาไม่รู้เก็บรายละเอียดจนแบบ เกือบชั่วโมงหนึ่ง ไม่ได้เราเป็นคนเห็นอะไรที่มันเป็นขอบขาวๆแบบนี้ไม่ได้ก็ต้องกลับไปเก็บนะ คือเวลาเด็กๆทำงานมาเราให้คุณครูตรวจงานอะ เรารู้สึกคันเขี้ยวมาก เพราะว่า เด็กๆไม่เก็บร่องรอยเลยนักเรียนทำไมไม่เก็บร่องรอยอะไรเงี้ย ก็ได้แต่คันเขี้ยวไว้ คันแขวอะเนาะ คันแข้วอะนะคันแข้วเลย อ่ะแล้วก็ใช้ตัวนี้ช่วยเบรน อันนี้เป็นของเลอซองนะทุกคนเลอซอง เลอซองใช่ จะบอกว่าตัวนี้เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆดีมากนะแต่ว่าไส้มันจะ ค่อนข้างเปราะนิดนึง <laughs> แต่เวลาวาดขน ก็จะแฮปปี้หน่อย เพราะว่าเขาค่อนข้างเก็บรายละเอียดดีมาก แล้วก็เก็บจริงๆเราก็ระบายซ้ำๆย้ำๆมันได้นะแต่ก็ต้องใจเย็นๆเพราะว่าบางทีสายตาเราดูไม่ดีมันก็ช่องเล็กๆน้อยๆของเราก็จะ เก็บไม่ละเอียดนี่ ขยับมาทางนี้นิดนึง เก็บรายละเอียดให้ เจ้มจน เก็บรายละเอียดให้เจ้มจนขึ้น นะแล้วก็เอาสีฟ้าเข้ม ทำเงา ฟ้าเข้มทำเงาขึ้นมา คนใจเย็นอยู่ไหมก็ไม่ค่อย แต่ว่า จะ ถ้าทำงานแบบนี้จะเป็นคนใจเย็นขึ้นเยอะ เพราะว่า เห็นร่องรอยในการสีขาวไม่ได้ กล้องเริ่มไม่โฟกัสละ <laughs> นี่ เก็บรายละเอียด <coughs> เราจะให้ข้างบนมันเป็นสีสว่าง เราก็เลยต้อง รันสีดำ สีดำมัน สีน้ำเงินเข้มนะ ให้มันฟุ้งขึ้นไป ไม่ค่อยรู้วิธีการพูดเท่าไหร่ แต่ว่าเนี่ย เบรนตรงเนี้ย ขอบขอบดอกไม้อะไรเงี้ย เราต้องทำให้ดอกไม้มันมี ชีวิตนิดนึง คือมันแข็งเกิน นี่นะ เก็บรายละเอียด นี่แค่พื้นหลังนะเนี่ย ใช้เวลากับ 10 นาที แค่เก็บรายละเอียดไปเรื่อยๆนะทุกคน เพื่อให้พื้นหลังมันดูมีชีวิตชีวาเราพยายามใช้สีเข้มขึ้นมานะคะ เราใช้สีเข้มขึ้นมา เพื่อให้พื้นหลังดู มีมิติมากขึ้น เพราะเราจะใช้สีอ่อนๆด้านหน้า เพื่อเราจะใช้สีเข้มด้านหลัง ไม่ใช่สีเข้มด้านหลัง พื้นเข้มด้านหลัง แล้วก็ จะใช้ โทนอ่อนด้านหน้า เราต้องสลับกันนะ เวลาทำงาน พื้นหลังเข้มแล้ว ด้านหน้าต้องอ่อน ประมาณนี้ นี่ แล้วก็จะได้แบบนี้ เราก็จะได้พื้นหลังแบบนี้นะจ๊ะ ก็จะเป็นแบบ feel สีไม้หน่อย feel สีไม้เลยแหละ <laughs> แต่ในความเป็นจริงอะสีมันจะไม่เข้มขนาดนี้นะ มันก็จะอ่อนหน่อยนิดนึง เนาะแล้วก็จะไปทำ layer ด้านล่างต่อนะ โดยใช้สี อาจจะเป็นสีม่วงก็ได้อ่ะรอดูนะจ๊ะ ลงหน้านะทุกคน ลงหน้าน้อง สมหวังปรารถนา นี่ อาจจะมองไม่เห็นนะ ลงหน้าให้เต็มด้วยสีเนื้อก่อน พอลงหน้าด้วยสีเนื้อเสร็จก็ตามด้วยสีเนื้อของ คอนลีนนะ ตอนนี้เราลงสีเนื้อของ เลอนาซองนะทุกคน เลอนาซองนะไม่รู้มองเห็นไหมกลับหัวกลับด้าน <coughs> ลงของเลอนาซองก่อนนะ เพราะว่าเลอนาซองอ่ะจะค่อนข้างที่ สีเขาค่อนข้างที่จะมีเนื้อละเอียด แล้วก็ ไม่ค่อยแบบเป็นร่องเท่าไหร่นะทุกคน ก็ลงเสร็จ ลงให้เต็ม บริเวณจมูกเราจะ เขาเรียกว่าอะไร เราจะขอยังไม่ลงสีไว้ เราจะลงสีเนื้อของเลนาซองเบอร์ 75 ให้เต็มนะทุกคน นี่ เอาจริงๆภาพนี้เป็นภาพที่ไม่ได้ยากนะ แต่ว่าเราอยากตั้งใจทำมากๆเลยนะทุกคน เราอยากตั้งใจทำมากๆเลยก็เลยรู้สึกว่าแบบค่อยๆทำไป เพราะว่าพื้นหลังอะ เนี่ยจะให้ดูพื้นหลังนะ นี่ เสร็จแล้ว พื้นหลังเสร็จแล้ว ไหม ยังเหลือน้องดอกไม้ นะ แต่ว่า เรามาทำ ตรงหน้าน้องก่อน จะลองแบบว่าไม่ตัดเส้นดู จะลองไม่ตัดเส้น เพราะว่างานที่ผ่านมาตัดเส้นแล้วรู้สึกว่า มันการ์ตูนเกินอ่ะ อยากให้มีความเป็นจริงหน่อย เราจะทำหน้าคนให้มันเหมือนจริงเลยนะทุกคน นี่ ที่วางกล้องก็ไม่ได้ว่า เราจะทำหน้าคนให้เหมือนจริงที่สุด หมายถึงว่าใช้สี ในการระบายให้เหมือน คนจริงๆ เพราะว่ามันเป็นหน้าเรา ฮ่า พอลงหน้าเสร็จลงให้เต็ม เดี๋ยวจะเว้นจมูกไว้ก่อนนะทุกคน เพราะว่ากับคอเรายังจะไม่ลงนะ เพราะว่าเราจะ มาใช้สีเนื้อของคอนลีนลงทับอีกรอบหนึ่ง เพื่อที่จะสร้าง layer เงาของเงาขึ้นมา สร้าง layer ของเงาขึ้นมาแบบบริเวณโหนกแก้มอะไรเงี้ย พวกโหนกแก้มต่างๆ แล้วก็หน้าผากร่องรอยหน้าผาก ก็ให้เรามโนเงาเองแล้วกันว่า แสงอ่ะมันจะเข้าฝั่งทางนี้อะไรเงี้ยอาจจะมีตกกระทบตรงนี้บ้าง แล้วก็ตกกระทบแก้มตรงนี้บ้าง แล้วก็ใต้ปากบ้างนะ แต่ก็จะไม่ได้ถึงขั้นแบบว่า แบบตกกระทบซะหมดเลย แล้วก็เงาเราจะไม่ได้ใส่เยอะนะทุกคน เราจะไม่ได้ใส่เงาเยอะ ไม่ลองมองเห็นไหมเพราะมือหนึ่งก็ต้องถือกล้องมือหนึ่งก็ต้องระบาย นี่เราก็จะใส่เงาตรงนี้ สร้างเฉดเงาขึ้นมาก่อนนะ เพราะว่าสีลำดับต่อไปที่เราจะใช้คือสีเขียว ถ้าเราสร้าง layer เงา ตอนนี้เราสร้าง layer เงาตรงนี้แล้วเรียบร้อยแล้วนะ สร้าง layer เงาตรงนี้บริเวณไหล่ผมโคนผมอะไรพวกเนี้ย เนี่ยเราก็สร้างละ จริงๆจะค่อยๆทำไปก็ได้นะอะถ้างั้นก็เดี๋ยวเอาตรงนี้ให้เสร็จก่อน หลังจากที่เราใช้สีเนื้อของคอนลีนนะทุกคน เบอร์ 408 ระบาย layer สร้างเงาเสร็จปุ๊บพอเราใช้เนื้อสีเนื้อใช่ไหมในการสร้างเงาขึ้นมาให้มันมีเงาขึ้นมานิดนึงเขาเรียกว่าสีเข้มอะเนาะเราก็ใช้สีเขียวนะสีเขียวของคอนลีนเบอร์202ในการไล่เงาขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งเพื่อสร้างเงาทำไมต้องใช้สีเขียวเพราะว่าเอาจริงๆเนื้อคนอะเนื้อคนจริงๆถ้าเราสังเกตดูก็จะมีเส้นเลือดที่มันมีสีเขียวใช่ไหมสีเขียวจะเป็นตัวที่เขาเรียกว่าสร้างเงาให้สมจริงที่สุดนะได้นะไม่รู้จะพูดยังไงก็แบบว่าส่วนใหญ่ไม่รู้เขาใช้ไหมแต่ว่านี่ไปเจอมาแล้วก็ได้เรียนมาแล้วก็เพื่อนๆในชั้นเรียนก็บอกนะคะบอกว่าถ้าใช้สีเขียวในการระบายเนี่ยคนมันก็จะมีความสมจริงยิ่งขึ้นเพราะว่าสีเขียวเนี่ยจะเป็นสื่อถึงเส้นเลือดหรือเปล่านะประมาณนั้นก็ทำไปขออนุญาตบังกล้อง